ตรวจสอบรายงานสมาร์ท อสม กับทะเบียน อสม บัญชี 1 โดยใช้ VLOOKUP สามารถใช้ได้ในโปรแกรม Excel หรือ Google Sheets เพื่อช่วยกำกับติดตามการปฏิบัติงานของอสม ประกอบการอนุมัติค่าป่วยการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ส่วนที่ 1 เข้าเว็บ e-Social Welfare เข้าเมนูรายงาน รายงานรายละเอียดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ เลือกหน่วยบริการ เลือกรูปแบบการส่งออกเป็นไฟล์ Excel ส่วนที่ 2 เข้าเว็บ สมาร์ท อสม เมนูรายงาน อสม 1 เลือกเมนูสรุปภาพรวมรายงานในพื้นที่ จะได้ไฟล์ Excel
เปิดไฟล์ Excel อันแรกจะเห็นข้อมูล อสม ทั้งหมด จัดรูปแบบตามต้องการ เราจะใช้เลขประจำตัวประชาชนเป็นหลัก คู่กับสถานะ อสม ด้านท้ายเพิ่มคอลัมน์ ตรวจสอบการส่งสมาร์ท อสม 1 เดือนเมษายน จากนั้นสร้างชีตอีกหนึ่งชีตเพื่อคัดลอกผลการรายงานจากเว็บสมาร์ท อสม เดือนเมษายน มาวาง ใช้คำสั่ง VLOOKUP เลือกที่เซลล์เลขประจำตัวประชาชนที่เป็นตัวตั้ง ใส่คอมมาคั่น เลือกที่ชีตผลการรายงานจากเว็บสมาร์ท อสม เดือนเมษายน เลือกช่องเลขประจำตัวประชาชนที่ต้องการเทียบเป็นช่องแรก แล้วลากคลุมให้ถึงคอลัมน์ที่ต้องการค่า ใส่คอมมา แล้วระบุเลขคอลัมน์ที่ต้องการให้แสดงค่า ในที่นี้จะให้แสดงวันที่รายงานคอลัมน์ที่ 32 นับจากช่องเลขประจำตัวประชาชน ใส่คอมมาพิมพ์ false และวงเล็บปิด Enter แล้วลากคัดลอกสูตรลงด้านล่างอาจใส่คำสั่ง if error เพื่อไม่ให้ช่องที่ไม่มีการรายงานแสดงค่า NA ครั้งต่อไปเราเพียงทำการอัปเดตชีตผลการรายงานจากเว็บสมาร์ท อสม.